ทำยังไงให้เวลาสวดมนต์ เราถึงจะมีสมาธิอยู่กับหลวงปู่หลวงตาให้นานขึ้นให้ได้มากๆขึ้นครับ
เราอยู่นานแค่ไหนอ่ะ เราสวดนานแค่ไหนอ่ะ คำว่าสวดนานน่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงน่ะ เราสวดได้กี่ชั่วโมงอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่นั่งสวดนะเดินไปเดินมานี่แหละ เดินไปเดินมานี่แหละยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนนี่คือฝึกกรรมฐานจริงๆไม่ฝึกไม่ใช่ฝึกกรรมฐานแล้วก็จะมานั่ง เวลานั่งแล้วค่อยฝึก ไม่ใช่นั่งกรรมฐานนะ
ครับ
หลอกตัวเองนั่นน่ะ เวลาคนมาก็นั่งหลับตา เวลาคนไปก็ลืมตาแล้วกรรมฐานคือกรรมคือการกระทำฐานคือจิตคือฝึกจิตตลอดเวลาที่ยังเวียนว่ายตายเกิดที่ยังเกิดมีลมหายใจเนี่ย ตายแล้วฝึกไม่ได้
อืม อ่า
ส่วนใหญ่มนุษย์ในยุคนี้มันวัตถุมันเจริญสังเกตดีนะคนฝึกกรรมฐานมานานนะ วัตถุเจริญเข้าใจไหม สร้างวัตถุติดวัตถุ ติดจริงๆ จิตทั้งวันทั้งคืนบางคน ใช่ไหม ยาก เวลาเรียนก็เรียนวัตถุนะ อ่าน แล้วก็ฟัง คุณอ่านธรรมะคุณฟังธรรมะ แล้วกลับไม่กลับมาพิจารณาคุณจะไม่ได้ธรรมะเลย
ครับ
ถ้าคุณสวดมนต์เนี่ย คุณได้ธรรมะเลย เหมือนครูบาอาจารย์เขาอยู่ป่านะเขาเอาหนังสือไปไหม ไม่เอาไป ถึงท่านอยู่ในวัดอยู่ในวัดใหญ่ๆท่านฝึกกรรมฐานท่านก็ไม่อ่านหนังสือ
อืมครับ
ท่านฝึกจิตโดยตรง เพราะจิตคือตัวเราไง ที่จะต้องมันเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ทุกวันมันเถียงกันเถียงกันไปเถียงกันมาเพราะไม่รู้ ถ้าคนรู้จริงๆอ่ะเขาไม่จะไม่เถียงกัน หลวงพ่อท่านถึงบอกว่าเองจะไปว่าใครเองจะไปเถียงกับใคร
ครับ
เองอยู่ในฐานเนี่ย คือมันทำยากที่สุดเลย เพราะเองต้องเตรียมตัวตาย เองตายแล้วจะไปไหนจะเกิดหรือไม่เกิด
อืม
มันอยู่ที่กำลังใจท่านบอก
ครับ
กำลังใจเราเนี่ย ทุกคนถ้าฝึกมีกำลังใจอ่ะ ถ้าฝึกจริงๆอ่ะไม่ยุ่งกับอะไรเลย อย่างที่ถ้ามึงหน้าน่ะกินนอนสวดมนต์ ถ้าคุณทำได้อ่ะคุณจะเกิดไม่เกิดเรื่องเล็กเลย ใครจะยังไงกูไม่สนใจสนใจตัวเราเองเนี่ย สนใจตัวเนี่ย
ครับ
อารมณ์เสียอารมณ์อะไรต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนอารมณ์ให้ได้ เพราะอารมณ์เสียมันก็ต้องกินธาตุตัวเองละ ใช่ไหมตุ๊
ครับ
ไปโทษใครอ่ะ เราไปว่าคนอื่นเนี่ยบางทีเขาเขาไม่รู้ เข้าใคร
ก็เข้าเราฮะ
ธรรมะที่เห็นชัดๆถ้าเห็นแล้วก็สาธุด้วยนะ ถ้าไม่เห็นก็ช่วยอะไรไม่ได้
เหมือนทุกวันนี้เราก็เถียงกันอันโน้นผิดอันนี้ถูก นะฮะ
หลวงปู่ท่านว่าหลวงพ่อท่านว่าไงผิดก็คือถูก
ครับ อืม
ถูกก็คือผิดอ่ะ เนี่ยคำเนี้ย ไปพิจารณาดู ถ้าตีออกอ่ะ เหนือชั้นไปแล้ว
ครับอืม ที่ทำงานมีคนเสียชีวิตนะครับหลวงตาทีนี้ถ้าเกิดเราสวดมนต์อยู่ที่ทำงานเนี่ยมีโอกาสที่จะช่วยให้เขาหลุดพ้นจากตรงนั้นหรือไปเกิดได้ไหมนะครับ
ได้นะมันอยู่ที่เขาตายแล้วก็ไปไหน คือคนออกจากร่างแล้วเขาไปเลยนะ ไปตามอารมณ์สุดท้ายนะเพราะธาตุมันบีบ จิตเราเนี่ยมาควบคุมธาตุทั้งสี่เราอยู่เนี่ย บีบด้วยโลกของแข็งของมีคมของมีพิษแก่ชรา มันบีบนะ
อืม
มันอยากจะออกไหมล่ะ
ครับ
จำเป็นต้องออกเพราะควบคุมไม่ได้ไง หมอเขาถึงมาดูเนี่ยมันออกไปหรือยัง อยู่ที่ประจรใช่ไหม บางคนตายข้างถนนไปถึง โน่นไปถึงโรงพยาบาลบอกโอ้ ไม่ทันแล้ว
ครับ
ทนพิษบาดแผลไม่ไหว เลยออกจากร่าง นี่คือออกออกอารมณ์ไหนอ่ะ ถ้าไม่ฝึกนะ ออกจากธาตุแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ด้วยนะเพราะอะไรอ่ะ เพราะไม่มีธาตุให้เปลี่ยน มันเป็นหนึ่ง เป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณเป็นความรู้สึก เป็นนามธรรมออกจากรูปธรรมแล้วนะ จบ ก็มาสวดเรานี่แหละสวดมนต์นี่แหละก็แผ่มันไป หลวงพ่อท่านบอกว่าเอ็งอย่าไปสนใจใคร มันจะดีไม่ดีช่างมันเวลามันตายไปอะเอ็งช่วยแผ่มันหน่อยก็แล้วกัน เราก็ถูกแล้วนะ มันตายแน่นอนอะตายทุกคน มีใครอยู่ไหมไม่มี ตายแล้วเกิดด้วยนะ เกิดไปไหนอะ
เกิดไปไหนอะ
อ๋อก็ไปตามกรรมไง ถ้าไม่ฝึก ถ้าฝึกก็ไปตามใจไง อยากเกิดเลยก็ได้อยากไม่เกิดก็ได้ เกิดกับ คนตายก็ได้พุทธศาสตร์เนี่ยจริงๆหลวงตาเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์เลยเพราะอยู่กับหลวงพ่อมาสิบกว่าปี ท่านให้สวดมนต์อย่างเดียวเลย ท่านเองอย่าไปอ่านมาก อ่านก็อ่านพอดีพอดีพอรู้ อย่างพระไตรปิฎกเองก็อ่านนะอ่านพอดี อย่างอื่นจะไปอ่านท่านบอกให้สวดมนต์ภาวนาเนี่ย จนกว่าจะรู้ ถ้าไม่รู้ห้ามหยุด
ครับ
เลยเวลาเลยโอ้โหกำลังดีนะเนี่ย
โอ้โหกำลังเพลินเลยฮะ
กำลังจะบอกเลยนะ
แอร์เย็นจะหลับไปแล้วนะ